สวัสดีค่ะอยู่กับ
ทำอะไรดีนะ
ถ้าเรามันก็ตามไม่นาน
แม่ดาแฟมิลี่นะคะแขวนโคม
น้ำมนต์กินอะไรอ่ะป้าที่บ้านจะไปบอกหลานป้าที่บ้านมันหลานป้าที่บ้านมันต่ำมากมันเล่นเทควันโดมันก็ต้องเขาเหย่งเตะเขา
โอ้ยแล้วไม่ดูยายเนาะมันก็จะเหมือนยายจ้ะ
พ่อแม่เขาอะ
เอ้า
อยู่แค่นี้แหละจะไปเอาโคมมาให้
เอาจริงๆนะ
มาแล้วเอามาหมดแล้ว
มาหมดแล้ว
ไหนอยู่ไหนโคมอยู่ไหน
นี่ไงมากองให้แล้วเนี่ย
ไปจ้ะ
ไปไปไป
กินอะไรเนี่ยนะซีเรียล
ผมกินนมแล้วก็ตัวแคลเซียมเสริม
ซีเรียลกับนม ตอนอยู่กกอกเนี่ยน้ำมนต์จะกินแต่ซีเรียลกับนม
จะนมอะไรพวกนี้ไงก็ไม่มีสีแล้ว
ตอนนั้นนมมันก็
นมโรงเรียนมันก็ไม่กิน
เวลากินแต่นมโรงเรียนเท่าไหร่ลังน้ำมนต์กินหมด
อ้าว
เออ
มาโคม
อ้าว
เอาเลยน้ำมัน
นี่ห้อยตามสีเลย
ใช่เอาสีอะไรนะห้อยได้เลย
เอาเอาเลยสีอะไรที่น้ำมนต์ชอบม่วง ม่วงเหลืองอะไรก็ไป
ห้อยอย่างละอัน
ห้อยสีอะไรได้เลยหมด
มาห้อยกี่อันน้ำมนต์ถามนะเอา
สาม
อันหนึ่งนะ
ช่วง
เนี่ยค่ะขึงลวดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาห้อย
พระเอกมา
ก็จะไปห้อยสีแดง
ห้อยเป็นสีสี
ห้อยสามอันใช่ไหม
สีชม
ทำแบบนี้
สีชม
จะถูกหรือจะแพงให้มาชม
ไว้ก่อน
ให้เราดูระยะ แบบว่า อันนี้
ใส่สองหรือใส่สาม
อันนี้
สาม
กะว่าสามที่เป็นแบบนี้นะน้ำมนต์เข้าใจปะ
สรุปที่สามแล้วพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
เออ
อ้าว
หมวกว่าไง
อ่ะ
โอ้โหเสือ
เราจะทำยังไง เราจะมัดแบบนี้
รู้แล้วเหตุผลที่ป้าให้น้ำมนต์ออกมา
มีแบบนี้ก็ได้นะ
ช่วยติดนะฮะ
เห็นไหม
เพราะว่า
สวเตี้ย
เข้าใจไหม
สมพเที่ย
ใช่ ต่อขึ้นไป
ความสูงของน้ำมนต์พอดีเลยนะฮะ
ได้อยู่แหมว่าไปเนาะ เราก็ติดได้อยู่
ใช่เหรอ
ได้
เราสามารถเลื่อนได้ ถ้ามันไม่ได้
เราไม่สลับสีเหรอ
นะ
ถ้าสลับสีมันจะสวยเลยนะ
ในแต่ละช่องอะสีอย่าซ้ำกันนะ
สลับสีบอก
เอาเป็นอย่างนั้นบอก
อย่างนั้นดีกว่าน่าจะสวยกว่า
เออเอา งั้นก็เอาสามสีบอก
หมายความว่าในหนึ่งช่องเนี่ยสีไม่ควรจะเป็นสีเดียวอย่างนี้นะ
เป็นสามสีไปเลยบอก
งั้นอันนี้เอาออกเนาะ
ใช่
เอามาสนะสลับกัน
มันจะได้มีความวาไรตี้ไง
งั้นก็เอาออกเลย
ถ้าสมมติแบบมันมีสีเขียวก็
เดี๋ยวนะเพิ่งน้ำมนต์ เอาเขียวกับ
ให้มีเหลืองมีส้มขาวถ้าไม่มีสีขาว
ฟ้ามาก่อน
เออสีม่วงอะโอเคอยู่ไม่ต้องเอาออกไปแต่ว่ามันต้องออกม่วงไปแล้ว
ก็ให้มี ฟ้า อะไรก็ว่า
เออ
ช่องนี้สี
ไป
เดี๋ยวเอานู่นมา
ม่วงช่องนี้สีนี่เหรอ
ไม่ก็แบบ อันนี้ม่วง
ม่วงเขียวส้ม
เขียวส้มไป
เออม่วงเขียวส้ม
หรือจะเอาช่องละสีก็ได้
เอาช่องละสีก็ได้นะพี่เต๋อ
ช่องละสีไล่ไปอย่างนั้นก็ได้
เออ
เออเอาช่องละสีดีกว่าสวยช่องละสี
อันนี้ม่วงแล้วอ่ะอันนี้เขียวน้ำมนต์อันนี้เขียวนี่
ต่อไปก็เป็นเขียวอย่างเงี้ยก็ได้
เนี่ย
ต่อไปก็เป็นส้ม
โอเค
เออต่อไปก็เขียวเขียว
แมนอย่างนี้ก็สวย
ดูให้มันได้ระดับแบบนี้มันจะได้
น้ำมนต์ น้ำมนต์ครับช่องนี้เขียวครับผม
ต่อไปช่องเขียว
เราที่เขา
ช่องนี้เขียว
เอออ่ะช่องนี้เขียวอ่ะทำของเขา
เอาวางไว้ให้เลยวางเลยคนวางก็
เออ
แบ่งจะได้สียังไงอ่ะม่วง
ม่วงเขียวส้ม
เขียว ส้มฟ้าเหรอ
อืมก็ไล่
เอออย่าง
แล้วก็มา
ไปแบบนั้น
นั้น
ม่วงใหม่
เออม่วงใหม่
เออ
ไป
ได้
เราไม่ได้ใช้คือสีแดงใช่ไหม
เออถ้ามันเนี่ยเราออกมาซักก็ได้นะ
ใช่ วางไว้เลยช่องละสามละ
เออ
ก็มีแผนกเรียงก็ได้แผนกเรียงกับแผนกมัด
สาม
เอออ่ะใครเรียงเรียงไป
เออแผนกมัดก็
ใครที่รู้ตัวว่าหุ่นดีสูงก็มัดไป
เออ สูงยาวเข่าดี
ก็หุ่นดีนะมัดได้นะเนี่ย แต่เวลาลวดค่อยมัดไม่ได้
อันนี้ส้ม
นั่นน่ะสิ
อ้าวอันนี้ถอดหมดแล้วเหรอ
อ้าวทำไมล่ะ
อ้าว
ก็ถอดหมดแล้ว
บอก
กะ center ตรงกลางก่อนแล้วถึงจะด้านข้าง
เออโอเคโอเคได้อย่างนั้นแหละ
นี่มัดแบบนี้ได้
แล้วสีนี้ด้วยไหม
โอ้สวยเลย
แบบนี้
เออค่อยก็มัดแบบนั้นแหละ
โอ้สีนี้ด้วยไหมเนี่ย
ได้หมดได้หมด
ต่อไปก็เริ่ม
วางเลยคนวางก็วาง
เออมีแผนกวางแหละมันจะได้
ไปในบ้านมัดยัง
โอ้
เร็ว
ไง มัดยังไงก็ได้ให้มันอยู่ให้มันหลับ
นี่นะคะ
นี่ขนาดพายุเข้ายังไม่ขยับเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
คนสูงก็สูงคน
เออนี่พายุมาเนี่ย
เดินตามให้เขาวาง
พายุมาพายุมาไม่ขยับ
ไป
ช่อง
ไหน
ใครเลี้ยงใครอะไรเรียบร้อย
นี้ ช่อง
ตรงนี้
หมดเลย
นี้ไหม
ฟ้า
เสือโอมแล้วนะตอนนี้ก็
มา
อย่าลืมลองขยับด้วยนะมัดเสร็จให้ลองขยับดูก่อนว่าเออมันแน่นไหม
ตกลงกันแล้วว่า เอา สีละช่อง สีละช่องนะ
อันนี้ม่วงป่ะ
เออม่วงส้มอะไรก็ว่าไปเขียวหมดแล้วบอกทางนู้นเหรอ ข้างในเอามาหมดแล้วเหรอ
เอาออกมาหมดแล้ว
หมดแล้ว
มีแค่นี้เหรอ
ม่วงเขียวส้มอันนี้ฟ้าแล้วก็ม่วงใหม่
มันจะพอไหมเนี่ย
เออถ้าไม่พอก็ต้องเอาออกที่เสือ
เขียว
ไม่พอเอาสีแดงออก
แล้วก็ม่วงใหม่เนาะ
เสือ
ช่องละสามมันจะพอไหมเนี่ยโฟม
โอ้มันไม่พอเลย
เอ้า
มะม่วงอันแรกแล้ว
ถ้าไม่งั้นก็ ลองดูเอาสีฟ้า
พอใช่ไหมโฟมค่าเอาอีกช่องละสาม
เอาไม่พอก็ค่อยถอด
ใช่
ถอดก็เอาเป็นอย่างอื่น
มันมีสีละกี่อันนะ
สีละ15 อัน
สีละ15
แต่ตอนนี้เราใช้รอบๆไปแล้ว
เสือ
สีละ 15มีตอนนี้ใช้ไปแล้ว2ใช่ไหมก็เท่ากับว่าเหลือ
ใช่
เท่าไหร่นะใช้ไปแล้ว2เหลือ5สีแดง5สี
มันต้องถอดออกเลย
ก็จะได้ทั้งหมด 15ช่อง
นี่นะคะ
เขาไม่พอ
ไม่พอต้องถอดเนาะ
จ้า เป็นไงบ้าง
มันได้แค่ เดี๋ยวนะ 5สี 15
งานแบบนี้
งานฝีมืองานฝีมือ
15 คูณ 5 เป็น 75
งานศิลป์งานศิลป์
ไปเดิน
ต้องลองต้องลอง
สีส้ม
ลองลองใช่ไหม
ครั้งแรกก็เนี่ย
ม่วงแล้วก็ส้ม
ครั้งแรกใช่ไหม
อ๋อ2ช่องพูดถูกแล้ว เฮ้ยช่องละ2อัน
ช่องละสองอัน
แล้วมานี่ละนี่
35ช่องได้70โอเคถูกแล้ว
มาห้อยน้ำเดียว
มันก็เอา
เยอะ
ช่องละสอง
ช่องละ2ปรับใหม่ปรับใหม่
สองป่ะ
เพราะว่าคำนวณแล้วมันไม่รอบปกติ
ช่องละสอง ช่องละสองปะดา
ถอดออกตัวเดียวถอดออกตัวเดียว
ถอด
ถอดออกตัวหนึ่ง
ถอดหนึ่งอันแล้วก็ปรับระดับให้มันได้ center ด้วย
เออ
เลื่อนได้
นั่นแหละก็เดินเดินเดินไปทีนี้เดินไปหาย่า
อันนี้ก็เท่ากับว่า
ตรงกลางเอาเป็นโพเงินโพทองที่ป้าบอกเหรอ
อ๋อทำไมมัดอย่างนี้
ฮะ
เอออย่างนั้นแหละน้ำมนต์
มันอย่างนี้มันแก้ยากได้นี่
เอาแบบนี้เลย นู่นเดินไปหาย่านะทีนี้
โอ้ยมันมีสีชมพูด้วย
ไป
อืม เอาไป
มายังฟัง ฟัง มายังครับแขวนแล้วเนี่ย เร็ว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 ไม่เอาออก1,100น่ะ
ฮะอะไรนะ
พี่เสือ
มาแขวนโคมให้ 1,100นะ
ฮะ
คนละหนึ่งพัน
มาเร็วเร็ว
เหรอ
โอ้ยสวเฮละ
อ๋อ
เอ้ย
แขวนโคมได้คนละ 1,000
อย่าชี้เอลั่น
1,000 เฮ้ย
ว่ามีอยู่แถวเล่าหนึ่งเนาะ
ใช่
มาเร็วเร็วมาเร็วเร็วเขาให้น้องฟังอยู่นะ
พอดีเลยเนี่ยสองอัน
เดี๋ยวแม่รออยู่
ม่วงเขียวส้มฟ้าม่วง
ได้หมดได้หมดได้หมด
พยายามไล่สีให้เป็นเหมือนม่วงเขียวส้มฟ้านะ
บ่มี บ่มี
ได้หมดแล้วสวเฮลั่นเลย
มันจะได้เหมือนกันไปเรื่อยนะ
เออ
นี่ค่อยของถุงแล้วเนี่ย ป้าดาวจัดไว้แบบเนี้ย
ไหนก็ได้ไปซื้อผลไม้
แม่ดาพยายามไล่สีให้เป็นสีตาม step ม่วงเขียวส้มฟ้าม่วงเขียวส้มฟ้า
เออ
ไม่ใช่โดดไปโดดมา
มันสีเขียวไม่มีค่ะ
มันหมดแล้ว
สีเขียวหมดแล้ว
อันนี้ไม่เขียว
ค่ะ
เออ
แล้วก็เป็นม่วงแล้วก็ส้มแล้วก็ฟ้า
เหลืออันเดียว เหลืออันเดียว
เขียวเหลืองนึง
เนี่ยอันนี้ฟ้าอยู่ตรงนี้อันนี้ฟ้า
นี่ไงเขียวคนละอันเนี่ยได้อยู่เนี่ย
อ๋อไหน
นี่กับน้ำมนต์เนี่ย
ฟ้ามานี่ฟ้ามานี่อ่ะ
สรุปวันนี้เขียวหรือส้ม
ก็ยังไม่เห็นมันเขียวเลย
จริงๆแล้วตามหลักมันต้องเป็นสีเขียว
ก็ยังไง
เอาถอด
เขียวมันไม่มีน้ำมนต์เขียวไม่มีอ๋อมีอยู่สอง
อ๋อมันอยู่ข้างล่าง
ถอดใส่เขียวถอดใส่เขียว
อันน่ะ นั่นไงไออันหนึ่งนี่
ดึงออกโลดน่ะนะย่าจุกอยู่ดอกเออดึงเลย
ม่วงเขียวส้มแล้วก็ฟ้าตรง
เขียวมาเลย
เก็บมาโอ้น้ำมนต์
นี้ฟ้าแล้วก็ม่วงนี่ม่วง
เขียวส้ม
ไอ้นี่ส้มเหรอ
แล้วก็ม่วงอีกอ่ะหรือว่าฟ้า
ม่วงเขียวส้มฟ้า
ส้มนี่ส้มส้ม
ม่วงเขียวส้มฟ้าก็เอาม่วงออก
ฟ้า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 
ม่วงออก
ฟ้า
แล้วทีนี้ชมพูไหมทีนี้
แล้ว ไหนมีชมพูด้วยเหรอโอเคมีชมพูก็ดีอ่ะมาชมพู
นี่ไง
ชมพูแล้วก็ม่วง
แล้วก็ค่อยไล่ไปเนาะ
นี่ไงเขียวอยู่นี่ก็มีนะเขียวนะ
เออ แล้วทีนี้ก็ เดี๋ยวเหลืออันนึง แล้วใส่อะไรทีนี้ชมพูแล้วใส่อะไรต่อไป
ไปตัวไหนอีกไป
ชมพู
ม่วง
แล้วก็เริ่มม่วงใหม่
ส้มอันนี้ฟ้าสิ
เริ่มม่วงใหม่เนาะ
ไป
เขียวแล้วก็ส้ม
อ่ะ
เออนี่ฟ้าฟ้า
น้ำมนต์ น้ำมนต์ไปม่วงไป
แล้วเขียวแล้วก็ส้ม
อันนี้ฟ้าเลย
ม่วงไม่เดี๋ยวถือเอง
แล้วก็ชมพู
ถือไป ไปมัดต่อมัดเลย
ทำไมไม่เป็นสีส้มเหมือนเดิม
น้องฟ้าน้องฟ้าถอด
อ้าวทำไมเป็นส้มล่ะ
เอาฟ้ามาใส่นี่
เอาอันนี้เซอร์อะไรเนี่ย
ไปได้บ้าน
เอาฟ้ามาใส่
ฟ้าต้องมาทางนี้ม่วงไปทางนู้นตรง สลับเปลี่ยนตำแหน่งกันเมื่อกี้หนู นี่ม่วงอยู่นี่
อ่าต่อไปสีม่วง
นี่มอนม่วงอยู่นี่
โอ้โหสวยมากเลย
สวยแล้วสวยแล้วเนี่ย
เราไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมเราถึงไม่แขวน
เดี๋ยวยับ มุมกว้างๆหน่อยนะมาดู เลนวาย เลนวาย
หืม
เอาเลยพี่เอาเลยมันเลย จะได้คนละมุม นี่ข้างขวา
ฮะ ถูกไหม ห่างไปปะเออ อ่ะพอโอเคโอเค ไป เอาส้มส้มต่อไปส้ม
เริ่มเป็นชมพูแล้ว
ชมพูอ่ะเหรอ
มันมีชมพู
ปูแล้วอะไร
เอาไป
มีชมพูมาแทรก
ม่วง
ปูแล้วม่วง ไม่ม่วงมาแล้ว
เออเขียวเขียวไอ้ส้มสิ
นี่นะ FC
ส้มนะ
เพราะเขียวหมดแล้ว
ส้มนะ
ก็คือเอาชมพูแทนเขียว ใช่ไหม เอาสีชมพูแทนเขียวใช่ไหมเพราะเขียวหมด
เขียวหมดค่ะ
เขียว
แล้ว
เขียวหมดแล้ว
หมดแล้ว
เขียวหมดแล้ว
งั้นก็แขวนเป็นสีอื่น
เออก็เป็นสีอื่นไล่ไป
ประมาณหนึ่งประมาณ
ม่วงไปเลยน้ำมนต์นั่นไงม่วง
พี่ฟ้าอยู่ไหนอะฟ้า
นั่นไง
ฟ้าก็หมดแล้วใช่ไหม
ฟ้า
นี่ไงฟ้าได้พอดี
อ๋อฟ้าอยู่กับแม่ดา
อืม
ฟ้าได้พอดี
อ่า
สองอัน ฟ้าเสร็จแล้วก็ม่วงเด้อตรงนั้น
พุทธถ้าเขียวอีกอันหนึ่งมันจะสวยมากเลยนะตรงนี้
อืม
อืม
ฟ้าแล้วฟ้าแล้วอะไร
ม่วง
ฟ้าส้มเหรอม่วง ม่วง น้องน้ำมนต์ม่วง แล้วเราจะเริ่มต้นอะไรต่อไป
งามมาก
เริ่มต้นอะไรต่อไป
ส้ม
ส้ม ส้มชมพูฟ้าเหรอ ส้ม
ใช่ม่วงเขียวส้มฟ้า
โอ้แดดก็ร้อนเปรี้ยงเลย
ว้าว
ถือโคมไปด้วยเด้อถือโคมไปด้วย
วันนี้ ว้าวนะนี่
มันจะได้ไม่ต้องเดิน
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ10 ธันวานี้ที่วังปู่ปาริจิตนาคราชครับ
ส้ม ส้มแล้วก็ ฟ้า เขียวไม่มีแล้ว
เขียวหมดเขียวหมด
ปู
สวยนะคะทีเวลาลมพัดมาเนาะ
ชมพูแล้วก็น้ำเงิน
เวลาลมพัดมาสวยมากเลยค่ะ
ไปแล้วอยู่กับน้ำมนต์แล้ว ม่วงถูกแล้ว
นี่ โอ้เวลาลมพัดสวยมากค่ะ เดินก็สวยนะคะนี่เราเดินไป รอบๆองค์ปู่ก็จะสวยนะคะ โอ้ยไอเดียของป้านี่สุดยอดเลยค่ะ น้องน้ำมนต์ก็สุดยอดนะคะช่วยงานแม่ทุกอย่าง ทำเป็นทุกอย่าง มาตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ